CEO of Fresh Air Festival.
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันนะพี่นะ
เอา
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนว่าโอ้โหเป็นความยิ่งใหญ่มากจริงๆครับพี่วินิตในการจัดงานในครั้งนี้นะฮะ
ใช่
ก็ผมอะ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเจอ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ฮะ
แล้วน้องๆที่มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ 8-9 โมงก็มาถึงที่พาร์คพารากอนแห่งนี้เนี่ยนะครับ อดทนแล้วก็มีความตั้งใจที่มาอยู่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Bangkok Century ครับและโดยเฉพาะยิ่ง อีกสักครู่เราจะได้พบกับสิ่งที่รอคอยอยู่นะครับ
ใช่
ครับผม
ไม่ใช่แค่วันนี้ใช่ไหมฮะเมื่อวานเห็นได้ว่าไปรับ พี่แจ็คมาด้วย
ตั้งแต่ก่อนเกือบ 2 ยามเมื่อคืนนี้
ใช่
ฮะ
แต่เมื่อกี้แอบอิจฉาน้องนี่นะ
จริง
แอบอิจฉานะ
เข้ามา
มาถึงคนแรกในประเทศไทยที่ถูกกอดโดย Jackson Wang นี่ คนนี้
เข้ามาแล้วก่อนเลยค่ะ
พี่ก็เนี่ยทำงานจะไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ เชิญนั่งก่อนดีกว่าฮะพี่
ครับผม
เชิญนั่งค่ะ
วินิตครับเชิญนั่งฮะ คือก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงงานบอลในครั้งนี้ฮะพี่วินิตครับอีก
ใช่ค่ะ
ครับ
4วันเท่านั้นเองกับ The Match Bangkok Century Cup
รู้สึกตื่นเต้นแค่ไหนคะสำหรับงานในอีก4
2022
วันข้างหน้า
อีก4 วันก็เราทำงานกันทุกวันนะครับเพื่ออีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะทำให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ไม่ว่าทุกมิติที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับสภาพสนามความพร้อมของราชมังคลากีฬาสถานนะครับแล้วก็ แม้กระทั่งสนามซ้อม รวมถึงทีมงานทั้งหลายที่กำลังจะเดินทางมาร่วมกันประมาณสัก200 กว่าคน ของทั้งสองทีม
ฮะ
มากัน full team เกือบ 100% นะครับ
ครับการเตรียมความพร้อมในโค้งสุดท้ายนี้ครับพี่เพราะมันใกล้แล้ว ที่จะมาถึงครับเป็นยังไงบ้างครับพี่วินิต
ตอนนี้ถือว่าพร้อมที่สุดแล้วครับแล้วก็ที่จะพร้อมมากกว่าที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์ทะลุเลยก็คือการต้อนรับของแฟนๆที่จะมารอทั้งชมฟุตบอลด้วย
ฮะ
แล้วก็มารอชมสิ่งที่ถือว่า เป็นครั้งแรก ของเอเชีย
ฮะ
ค่ะ
ของทั้ง กีฬาแล้วก็ดนตรีที่จะมาอยู่ร่วมกันนะครับ
ครับครับ
ค่ะ แล้วขออัปเดตนิดนึงได้ไหมคะว่านักเตะที่จะเดินทางมาแมตช์นี้มีใครบ้างเหรอคะ
นักฟุตบอลนะครับอยากจะบอกว่าทั้งสองทีมมากัน full team มา full team นะครับก็มีแค่คนเดียวที่มีอาจจะติดปัญหามาไม่ได้นะครับตามที่ข่าวออกไปนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนะครับ full team ของเขาก็คือ first team มากันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับ
โหสุดยอด
โอ้
ไม่มีเว้นใครนึกออกก็มาหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าได้ดูกันอย่างเต็มอิ่มชอบนักบอลคนไหนมา
ครับ ถูกต้องครับ
อย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นแฟนบอลไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้
ครับผม
นะครับนอกเหนือจากการเตะบอลแล้วจากฟุตบอลแล้วก็ยังมีใน
ครับ
part ของคอนเสิร์ตด้วยครับพี่วินิตครับก็คือ The Match Red World Opening Live นั่นเอง
คือ เราคงเคยได้ยินและเคยเห็นนะครับว่า โลกนี้ มหกรรมกีฬาใหญ่ๆของโลกโอลิมปิกเอ่ยฟุตบอลโลกเอ่ยแม้กระทั่งในบาสเกตบอล NBA หรือว่า ซูเปอร์โบว์ เราทั่วโลกรอคอย Half Time Show ซึ่งถือว่าเป็นการจัดเต็มเรื่องโชว์มากๆ
ฮะ
ค่ะ
ครั้งนี้เหมือนกันครับ Bangkok Century ครับเราไม่ได้ทำ Half Time Show แต่เราจะทำ Opening Show ด้วยสาเหตุที่ทำให้เราจะมีเวลามีความสุขเต็มอิ่มมากขึ้นกว่าเดิมที่เคยได้
อืม ค่ะ
แทนที่จะมีเวลาประมาณ15นาทีในช่วงพักเบรก
ใช่ค่ะ
แต่เราจะมีเวลาประมาณ1ชั่วโมงเต็มที่จะได้พบกับซูเปอร์สตาร์ world class ระดับโลกก็คือแจ็คสันหวังนั่นเองครับ
ใช่ และต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณพี่จริงๆที่จัดงานในครั้งนี้ขึ้นมาเพราะว่าจะทำให้แฟนๆเนี่ยที่ทุกคนอยากจะดูคอนเสิร์ตของแจ็คสันเนี่ยนะฮะได้มีโอกาสนี้สักที
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มาแบบแค่ร้องเป็นร้องแก้บนนะครับขำๆไปไม่ใช่แต่ว่าเป็นการ จัดเต็มรูปแบบของการแสดงกลางสนามกีฬาเพราะฉะนั้นเราคิดว่า สิ่งซึ่งผมได้มีโอกาสคุยกับเขาเนี่ยอันที่หนึ่งนะครับ แจ็คสันหวังเป็นแฟนตัวยงของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลด้วย
โอ้ อ่า
ตบมือเขาหน่อยครับเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนฟุตบอลตัวยง
ฮ่าฮ่า
เขาชอบฟุตบอล แล้วเขาก็บอกว่า เขาดีใจมากๆที่จะเป็นส่วนหนึ่งในแมตช์ประวัติศาสตร์ ที่จะ ร่วมแสดงเปิดด้วยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แสดงเสร็จแล้วก็จะกลับนะครับไม่ครับ
ฮะ
แสดงเสร็จแล้วก็จะนั่งดูฟุตบอลกับพวกเราจนถึงเลิกเลยครับ
ว้า
แล้วเท่านั้นยังไม่พอ
ไม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ โอ้โห ทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ วันนี้นุ้ยรับหน้าที่พิธีกร
สำหรับฟ้าใสนะคะดิฉันนะคะฟ้าใสกุลสราดรูวินค่ะ
วันนี้เราอยู่กันสองคนฮะ ทักทายอากาเซ่ทุกคนเลย ข้างหลังเป็นยังไงบ้างฮะ โอเคไหม
ตื่นเต้นกันไหมคะ
โอเคไหมฮะ ได้ข่าวว่าเขามากันตั้งนานแล้ว
ใช่เห็น
มาจับจองพื้นที่กันนานแล้ว เพราะว่าทุกคนคือยอดนักสู้
สุดมาก
วันนี้รับรองว่าเต็มอิ่มอย่างแน่นอนฮะฟ้าใส
จริงค่ะ
ถูกต้องนะฮะ เอาละครับต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเข้าสู่งาน The Match Bangkok Century Cup 2022 ครับ
And I want to say hello to all our online live streaming viewers who are watching on the Facebook official fan page of Fresh Air Festival.
นะฮะเดี๋ยวต้องอธิบายกันนิดนึงก่อนนะฮะด้วยความที่ปัจจุบันเนี้ยเนาะวิธีการถ่ายคลิปต่างๆ เพราะเรามีการทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับฟ้าใส
ใช่ค่ะก็อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะว่าในงานนี้ก็จะมีการบันทึกภาพแล้วก็วิดีโอนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็เอาไปดำเนินการต่างๆนะคะสำหรับ The Match Bangkok Century Cup 2022 ถ้าเกิดสมมติใครไม่อยากที่จะให้มีการบันทึกภาพของตัวเองหรือว่าไม่อยากอยู่ในคลิปวิดีโอนะคะก็สามารถแจ้งที่เจ้าหน้าที่ของทีมงานได้เลยค่ะ
ซึ่งยากมากจริงๆนะฮะ
จริงค่ะ
ต้องขออนุญาตจริงๆ ถ้าไม่งั้นเอาเป็นแมสสองชิ้น ข้างล่างชิ้นข้างบนชิ้น
แล้วก็พูดถึงมาสก็สำหรับงานนี้นะคะตลอดระยะเวลางานนะคะก็ขออนุญาตความร่วมมือทุกคนนะคะสวมใส่มาสตลอดเวลาด้วยค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาละฮะนอกจากทักทายทุกท่านที่อยู่ที่นี่แล้ว ได้ยินเสียงเราชัดเจนไหมครับ
ได้ยินไหมคะ
ชัดเจนเนาะ นอกจากทุกท่านที่อยู่ที่นี่แล้ว ยังมีคุณผู้ชมที่ชมมาอยู่ทางบ้านด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช้คำว่าอยู่ทางบ้าน
อยู่ทางบ้าน
อยู่ทางบ้าน เพราะว่าเรามีการไลฟ์ผ่าน Facebook นะฮะ Fresh Air Festival Official ด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ So are you guys ready at home?
ทักทายทุก คนด้วย
<laughs> We're super excited.
นะฮะครั้งนี้ต้องบอกเลยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเลยกับ
มาก
แมตช์ประวัติศาสตร์ของเราเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าเป็นการแข่งขันระหว่างสองสุดยอดทีมฟุตบอลแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ใช่ Manchester United กับ
ถูกต้องไหม ฮะ
Liverpool ค่ะ
ถูกต้องเลยนะฮะและเป็นเกมการแข่งขันระดับโลกนอกเกาะอังกฤษครั้งแรกในประเทศไทย
ครั้งแรกในประเทศไทยแล้วก็เอเชียด้วย
ถูกต้องฮะนั่นคือความยิ่งใหญ่จริงๆกับการจัดงานในครั้งนี้นะคะฟ้าใส
ใช่ค่ะซึ่งงานในครั้งนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะซึ่งอีกแค่ 4 วันนี้เอง
อีกไม่นานอีกไม่นานความตื่นเต้นนี้ของเราโอ้โหเรียกได้ว่าทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวัน
จริงค่ะ จริงจริงค่ะ
นะฮะ เอาละครับเพื่อมาเช็คความพร้อมของงาน The Match Bangkok Century Cup 2022 กันนะครับ ในโอกาสนี้นะฮะนุ้ยขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะครับขึ้นมาพูดคุยกันบนเวทีนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณวินิตเลิศรัตนชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Fresh Air Festival จำกัด ขึ้นมาบนเวทีครับเรียนเชิญครับ
Please welcome คุณวินิต เลิศรัตนชัย.